สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับช่องลุงจ๊อก มาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ มาเปิดงานกันที่ลอยกระทงนะครับวันนี้ลุงจ๊อกก็มาอยู่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะครับ ให้ คนมาลอยกระทงนะครับ ไม่ตก จากที่ลอยกระทงนะครับ ลุงจ๊อกก็จะทำงานอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนที่มาลอยกระทงไม่ต้อง ตกนะครับตกจาก ที่ลอยกระทงนะครับ เรามาชมบรรยากาศกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันลอยกระทงนะครับของเทศบาลตำบลท่าเสานะครับก็จัดกันที่ หนองมะขามป้อมนะครับหลังเทศบาลตำบลท่าเสานี่เองนะครับ ในตรงนู้นก็เป็นที่ทำการของสำนักงานนะครับของเทศบาลตำบลท่าเสา ตรงนี้ก็เป็นหนองน้ำ หนองมะขามป้อม ที่จัดงาน ในวันลอยกระทงนะครับเนี่ยเพลงนี้อาจจะติดเสียงลิขสิทธิ์ละมั่งเนี่ย บรรยากาศนะครับ ในงานวันลอยกระทง นะครับข้างบนก็เป็นการจัดสินค้าบริการประชาชนนะครับส่วนข้างล่างนี้ก็เป็น จุด ลอยกระทงนะครับ ตอนนี้วัยรุ่นก็มากันเรื่อยๆนะครับวัยรุ่น
อะไร
นี่คือวัยรุ่นมาลอยกระทง
เย้ ตะโกนลอยคนเดียวอีกแล้ว
<laughs> ของจับรางวัลนะครับนี่ของจับรางวัล ซื้อกระทง ซื้อกระทงก็มีการจับรางวัลนะครับ เสี่ยงทุกอย่าง ผัดไทยก็ไม่มีเหลือนะครับพี่น้อง ไม่ใช่จานเปล่า แต่มีอันนี้นะครับ ให้ภาพเป็นบรรยายไปนะครับพี่น้อง แต่อันนี้เด็ดสุดนะครับนี่ ดูเองนะครับพี่น้องนี่คืออะไร นี่ เฮ้ยทัด ทัด บรรยากาศขายกระทงนะครับวันนี้ ขายกระทงเสร็จก็มาลง ทะเบียนหางบัตรจับรางวัล อันนี้คือคู่ฮิตแห่งชาติ ต่อกระทัด วันนี้มีฉายมีฉายหนังด้วยครับวันนี้มีฉายหนังด้วย งานลอยกระทงวันนี้มีฉายหนังด้วยนะพี่น้อง บรรยากาศ งานลอยกระทง ของเทศบาลตำบลท่าเสา เสียงดังอาจจะรบกวนท่านไปหน่อยนะครับ ทีมงานรักษาความปลอดภัยทางน้ำนะครับ เราได้ standby ไว้พร้อมนะครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงความปลอดภัยนะครับมาลอยกระทง ที่เทศบาลตำบลท่าเสาของเรานะครับ เราเตรียม พนักงานไว้พร้อมหมดเลยนะครับ ทีมงานรักษาความปลอดภัย ไม่ต้องกลัวจมน้ำตกน้ำ เราจัดคนไว้พร้อมนะครับ คนนี้พร้อมโดดเลยเนี่ยมีใครลงล่วงลงไป <laughs> อ้าว <laughs> เราอยู่หลังเวทีแล้วไอ้ไอ้ตรงนี้เป็นเวที <laughs> ม่านเวที อันนี้คือเบื้องหลังนะพี่น้องเอ้ยดูเลยเบื้องหลังอะ
ฉันเริ่มมองดีๆแล้ว
ละเกะละกะไปหมด
นายมีน้องสาวไม่เคยมองฉันเลยเธอสวยไหม
อ่านี่เราเตรียมความพร้อมนะครับ เช็คเรียบร้อยแล้ว ดีหมด พร้อมช่วยเหลือเต็มที่
เมื่อนายมีเสน่ห์มาได้สวยเอาไว้
นี่
ทำงานที่นี่ แต่งตัวเป็นราชา สงสัยสงสัยว่าจะมาที่บ่อยพวกเขาเลยนึกว่าฉันเป็นหอย น่าอายจริง
ดูระดับน้ำพี่น้อง ขึ้นแรงขนาดไหนนะครับ สระหนองน้ำของเทศบาลตำบลท่าเสา เพิ่งรู้ว่ามี มีทั้งประชาชนทั่วไปและบุคลากรนะครับ มาร่วมลอยกระทง ครับเมื่อวานก็ลืมปิดคลิปนะครับสำหรับงานวันลอยกระทงเมื่อวานนะครับผม ลุงจ๊อกก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางเทศบาลตำบลท่าเสานะครับ ที่ มีภาพสวยๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันนะครับผม และก็ขออนุญาตบุคคลในภาพทุกคนนะครับ ที่ลุงจ๊อกได้ถ่ายลงในวิดีโอนี้นะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับผม ครับคลิปนี้ลุงจ๊อกก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มาปิดคลิปครับวันนี้มาปิดคลิปเมื่อวานไม่ได้ปิดเลยครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามารับชมกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับให้กับช่องลุงจ๊อกมาแล้วด้วยนะครับ จะสอบถามอะไรเรื่องคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม มาคุยกับลุงจ๊อกเล่นๆได้เลยนะครับ คลิปนี้ลุงจ๊อกก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ